สวัสดีค่ะร้าน Lion Bike นะคะ สวัสดีวันหยุดทุกค้าทุกท่านนะคะ นี่ค่ะรถของทางร้านนะคะ สนใจเป็นรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามแอดมินได้นะคะ ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ 2 ล้อ 3 ล้อ แล้วก็ 4 ล้อนะคะ รุ่น GT นะคะสำหรับที่นั่งเดียวนะคะ แนะนำเลยค่ะ ตอนนี้มีครบทั้ง 4 สีนะคะ กระบะนะคะ แบบมีหลังคานะคะ หลังคาครึ่งเดียว หลังคายาวไม่มีหลังคานะคะ สนใจเป็นรุ่นไหนสอบถามแอดมินได้เลยนะคะจักรยาน2ล้อนะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่มอเตอร์ 750 วัตต์นะคะ ไปจนถึงมอเตอร์ 1,000 วัตต์นะคะ กอล์ฟของทางร้านเราก็มีนะคะ สนใจเป็นรุ่นไหนสามารถทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ